สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมไอ้งั่งเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นพิมพ์หายากนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นะครับคู่กันก็อาจจะเป็นกับคู่ ตัวนี้แหละนะครับที่คู่กันนะครับ เพราะว่านะฮะ ดูดูความสุขนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ พิมพ์คู่นี้ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวฮะใช้งานไปนะครับเนื้อก็จะเริ่มเปิดขึ้นมานิดนึงนะครับ นะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาได้สะดวกนะครับคุณผู้ชม นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเจอน้อยนะครับตามกลุ่มก็ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะ ก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงพอสมควรนะหลายพันอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับพระสองสามร้อยปีนะครับคุณผู้ชม นะครับ เนื้อดินก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะเดี๋ยวนี้นะครับ นะครับแต่ก็ยังเหลืออยู่นะฮะ นะครับ ผมสวยก็ แน่นอนนะครับตวตัวนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับแต่ว่า ก็ในส่วนพวกนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับเห็นไหมฮะ เพราะพระค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ